สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ GamexCaster อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า The Midnight Market นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ โอเค ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วันนี้จะมาเล่นเกมแบบแนว น่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะคะ วันนี้คุณแม่เดินทางคนเดียวเนาะ เราก็จะรับบทเป็นเอ่อพนักงานสาวนะคะ ที่จะเข้าไปทำงานที่ร้าน The Market ในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวขนาดไหนเนาะอ้าว ใครอะ อ๋อ นี่เราอยู่กับพนักงานนะคะ อีกสามคนนะคะเด็กๆวันนี้แม่จะมาทำงานกับใครก็ไม่รู้นะคะ ที่เขาจอยมาด้วยนะคะ Start your shift the เอ่อ clocking in the from the back back room นะคะ ก็คือนี่ the market ที่เรามาทำงานวันแรกนะคะเฮ้ยดูสิมาทำงานวันแรกก็ได้มาตอนกลางคืนเลยอะน่ากลัวมากเลยนะคะ และเสียงก็วังเวงมากเลย back room ก็คือห้องเก็บของนั่นเองนะคะ โอเค ตอกบัตรก่อน ดูซิ Restock the, the item from the last basket basket คำนี้แปลว่าตะกร้านะคะ at the checkout station ก็คือเอาเอ่อของไปคืน shelf นะคะ shelf ก็คือชั้นวางนั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวแม่คืนก่อน เฮ้ย ดูสิ มันจะมีลูกค้าเหรอกลางคืนน่ะ แล้วพนักงานอีกสามคนก็ไม่เข้ามาด้วย แปลกประหลาดจริงๆเลย เอ้ยน้ำอารมณ์อยู่ไหนเนี่ย อืม โอเค ประตูไม่เปิด โอ้ยตายแล้ว โอเคไหมคะลุง ตายแล้ว มาทำงานวันแรกก็ดื่มเบียร์มาเลยนะคะ ไม่ได้ดูเลย เออ บอกแล้วว่าวันทำงานวันแรกอะอย่าเมาอย่าเมานะคะ เดินเมานะคะ ชนประตูเลย แม่ต้องทำงานคนเดียวเลย ช่วยกันทำมาหากินค่ะ เออ หมดแล้ว โอเค ร้านใหญ่มากเลยนะคะ เป็นการทำงานคืนแรกที่รู้สึกว่าวังเวงมากเลยนะคะ เพราะว่าร้านมันใหญ่เกินไป อ้าวแล้วพนักงานคนนั้นเขาเอาไปไหนแล้วล่ะ พนักงานคนนั้นเอาของมาใส่หรือยัง นี่ทางนี้ค่ะพ่อลุง ทางนี้ ไม่ได้ดูเลย ดูสิ เดินน่ากลัวมากเหมือนบอทเลย อันนี้ห้องน้ำเหรอโอ้ ดีเนาะ ร้านค้ามีห้องน้ำให้เออลูกค้าด้วยนะคะ ใส่ยัง โอเค แล้วอะไรต่อ ต้องทำอะไรต่อคะที่นี่ ที่นี่มีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งสินค้าของสดนะคะ แล้วก็มีทุกอย่างเลยเออดีว่ะ แล้วยังไงต่ออ่ะ มันก็เสร็จแล้วนี่นาอืมแต่ก็ดีอยู่นะ ไม่เหงาเท่าไหร่นะคะ มีพนักงานอีกสามคนเนาะ แต่ก็เดินเหมือนบอทเลยน่ากลัวเหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วงงมาก มีปงมีปืนเต็มร้านไปหมดเลยนะคะเนี่ย ถ้าดูดีๆอ่ะหนูดูสิ มีปงมีปืนวางไว้เต็มไปหมดเลย แล้วมันให้เราทำอะไรต่ออ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าเราต้องเดินออกไปหน้าร้าน อืม แล้วยังไงต่อ ฮะ ฮะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า อ๋อ คุณลูกค้าเข้ามาเดินซื้อของอยู่นะคะ อู้คุณลูกค้าเดินเชิดมากเลยอะ สวัสดีค่ะ The Market ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้โห แล้วไปวางตั้งแต่ตรงนั้นทำไมคุณลูกค้าไม่วางตรงนี้วะ เออ ทั้งหมดนี้สำหรับค่ำคืนนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ฉันซื้อแค่นี้แหละค่ะ ทั้งหมด เออสิบเหรียญนะคะ ห้าสิบหกเซนต์นะคะ สิบเหรียญกับแค่น้ำดื่มกับแตงโมเนี่ยนะ แพงไปมะ ลูกค้าคะใจเย็นๆก่อนนะคะ โอ้ยตายแล้วมาถึงลูกค้าก็วีเลย แค่น้ำองุ่นนะคะ กับแตงโมก็คือวินฉ่ำเลย สิบเหรียญก็บอกว่าแพงนะคะ ก็มันทุกตอนนี้มันแพงหมดทุกอย่างเลยนะคะ จะให้ทำไงคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าไปละ มาถึงก็วีเลยนะคะเนาะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมไฟมันดับอ่ะเดี๋ยวไปดูดิหลังร้านเนี่ย ทุกคนงงเลยน่ะ ไฟดับหมดแล้ว แสงอะไรอ่ะ ฮะตัวอะไรอ่ะ อะไร โอ้ยแย่นะเนี่ย ตายแล้ว ที่นี่มีผีด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ เก็ต เออ อ๋อ เขาบอกให้เอาไม้ม็อบนะคะ แล้วยังไงต่อ จุ่มน้ำก่อน โอเค แล้วก็ถูเลย เขาให้เราถู ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ทำความสะอาดร้าน ดูสิ งงมาก ร้านตลาดสด The Market เนี่ย มีปืนวางทุกที่เลยนะคะ มันให้เราเอามายิงอะไรวะ ช่วยกันถูนะคะ ถูตรงไหนก็ได้ อุ้ย อาหารน่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แม่ชอบมากเลยขนมปัง เป็นคนชอบกินขนมปังมากๆเลย นะคะ ชอบมากเลยแบบอย่างเงี้ย ครัวซองเงี้ย พูดแล้วก็หิวเลย ตายแหละ ดูมากไม่ได้นะคะ รีบออกไปจากตัวนี้ก่อน เริ่มหิวแล้วนะ <laughs> เริ่มหิวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เออ ตัวนี้มันสบู่นี่ โอ้ย ไม้ม็อบแห้งแล้วเหรอ ไม้ม็อบ is dry นะคะ D R Y dry แปลว่าแห้งนะคะ จุ่มซะหน่อยแล้วกัน โอเค ถูต่อ โอ้ย ทำไมรถเป็นอย่างงี้ อีกสองครั้ง ทุกคนเลิกถูแล้ววะเดี๋ยว มีแม่ถูอยู่คนเดียว โอเค ม็อบเสร็จแล้ว ล้างก่อน อืม เสร็จแล้ว Clean the bathroom stall นะคะ stall คำนี้แม่ไม่รู้ว่ามันคือแปลว่าอะไรนะคะ สุขภัณฑ์หรือเปล่า อืม นี่ไง อ้า อีบ้า <laughs> โอ้คุณ หัวจะปวด ตายแล้ว แย่ แย่เกินไปเออ โฮโบบอกว่า ต้องการชีสเหรอ โอ้คุณลุงต้องการชีสเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณลุง ไหวไหมเนี่ยคุณลุงเมานะเนี่ยคุณลุง แล้วมาซื้ออะไรของกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย ตายแล้ว อืม คุณลุงจะซื้อชีสไปกินอะไรอ่ะ คุณลุงคะไหวไหมคะ ได้แล้วค่ะคุณลุงชีสมาแล้วค่ะ อ้าว ไม่จ่ายเงินล่ะ คุณลุงเอาเงินมาจ่ายเดี๋ยวนี้ ตายแล้ว กูลุง อีขโมย โอ๊ยตายแล้ว วันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าก็วีน เจอขโมยอีก โอ้ย ตายแล้ว อะไรอะ ไม่ชอบแสงเลยอะ แสงแปลกๆเนี่ยแม่ว่ามันต้องเป็นผีหรือเปล่า แล้วมันให้เราทำอะไรต่อวะ ห้องน้ำเราก็ล้างไปแล้วเนี่ย เออห้องน้ำเราก็ล้างเปิดไปเถอะ นะ น่ากลัวนะคะ อะไรอะ มีรถตำรวจเล็กๆเข้ามาด้วยเหรอ ใครเป็นคนทำรถตำรวจอะ น่ากลัวจังเลยนะคะ เดี๋ยวนั้นรถคันตำรวจของใครอะ มันมาที่นี่ได้ยังไงอะ ใครเป็นคนเล่นรถบังคับเนี่ย มันจะเข้าไปไหนเนี่ย มันมีทางไปเหรอ เนี่ยเหรอ เอาดีๆ อะไรเหรอ ฮะ อะไร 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 Grab the stock อ๋อ เราต้องเอาของไปเติมต่อนะคะ โอเค เราต้องเติมอาหารต่อ โอเค เราต้องเอาอาหารไปเติมนะคะ จริงๆ หน้าที่ หน้าที่ร้าน ร้านค้าก็จะมีประมาณนี้แหละ ทำความสะอาด คิดเงินลูกค้า แล้วก็นับเงินตอนจบ จบงานนะคะ แล้วก็เติมเชลฟ์อะไรให้มันเรียบร้อย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อันนี้เหรอ อืม ไม่ใช่เหรอ แล้วของแม่มันเติมมันไหนวะ เอา ฮะ พาย อ๋อ ทางนู้น มันมีชื่อบอกอยู่นะคะ แม่ไม่ได้ดู มันจะมีชื่อบอกอยู่ โอเคค่ะ หมดยัง เหลืออันนึง เหลืออันนึงนะคะ หมดยัง นี่ไง เดี๋ยวแม่ไปเติมเอง จะได้จบ โอ้ยตายแล้วมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยทำไมมันวังเวงจังเลยวะ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวถูพื้นต่อแล้วกัน โอ้ย ฝนก็ตกด้วยนะคะวันนี้ อากาศไม่ค่อยดีเลยกลางค่ำกลางคืน โอ้ยแล้วแกขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไงอะ แกขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง ให้ฉันขึ้นไปบ้าง จะขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง Expect noise Inspect noise เสียงอะไรอ่ะ เขาบอกว่ามันจะมีเสียงดังนะคะ น่ารำคาญเลย แต่ทำยังไงอ่ะ เราถึงจะขึ้นไปได้ เสียงอะไรอ่ะ ฮะ มีไหม น้อยแปลว่าเสียงดังนะคะ Inspect noise อย่าส่งเสียงดังเหรอ ไม่รู้อ่ะ ข้างๆมีป่าด้วย เอาตายแล้วร้าน เอา ไอ้ห่า มีผีอยู่ข้างในบะ มีผีอยู่ข้างในร้าน ไปเอาปืนหลังร้านมายิงมันเหรอ ตายแล้วเก็บไม้ม็อบก่อน อย่านะ นี่ไงเออ นี่นี่นี่อันนี้ เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว แล้วยังไงต่อ แก๊ปแล้วยังไงต่อ ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้เลยเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้นะคะ มันบั๊ก ตายแล้วน่ากลัวว่ะ อ๋อ นี่ไงมันต้องกดปุ่มนี้ จ่อไปเลย แล้วมันยิงปุ่มไหนวะ ไม่เห็นมีปุ่มยิงให้เลย มันไม่ได้ฆ่าเราปะ อ๋อ ตายแล้ว อีนั้นนั่นตายแล้ว ผีมันโดนปืนยิงตายด้วยเหรอ ดู แล้วมันมีการตายแบบสโลว์ด้วยนะ I'm sorry brother ขอโทษด้วยนะ พี่น้อง อู้ทำไมมันตายน่าเกลียดนะ ทำไมมันตายเหมือนกบเลยวะ ทำไมมันตายเหมือนกบโดนรถเหยียบเลยอะ รีบไปกันดีกว่านะคะ ขึ้นรีบขึ้นรถดีกว่าปะ ไม่เอาแล้วที่นี่ไม่ทำแล้ว งานเนี่ยไม่เอาแล้ว น่ากลัว คันไหนวะ รถที่เราจะขับอะคันไหน เนี่ยเหรอ ไปเถอะไป โอ้ย กว่าจะจบเรื่องราวนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะ แต่พูดถึงมันก็สนุกดีนะคะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเล่นง่ายแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะ มีกี่ตอนน่ะ มีตอนเดียวเหรอ มีฝั่งซ้าย เอา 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 ก็เข้าผิดไปแล้ว มีแม่เข้าฝั่งนี้ เออ มันทำให้สองทางเหรอ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เออ สนุกเหมือนกัน ผีก็คือ jump scare ตลกมากเลย <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ คลิปหน้าคุณแม่จะมาเล่นเกมอะไรอีก ฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ เย้ แต่งตัวอาจิอาน่าเกนเดอร์นะคะ